โลกที่มีเธอมันดี แบบนี้
วันนี้นะพิเศษ มีแขกรับเชิญนะครับ ไหนๆร้องเพลงนี้แล้วนะครับ ขอเชิญพี่ชายที่แต่งเนื้อเพลงนี้ขึ้นมาดีกว่า
และคำตอบนั้นคือเธอใช่ไหม ที่ทำให้ ทุกๆอย่างเปลี่ยนไป จนวันนี้เหมือนใหม่ และเธอทำให้คิดว่าโลกนี้ สว่างไสวขึ้นมากมาย เมื่อใจของฉันมีเธอ อย่างนี้ โลกที่มีเธอมันดีแบบ นี้
พี่บอยตรัยภูมิรัตน์ครับ
สวัสดีครับน้องโต
สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
พี่บอยตรัยเป็นคน จริงๆแล้วพี่บอยตรัยเขียนเนื้อให้ผมมาหลายเพลงมากนะครับในอัลบั้มนะครับแล้วก็เพลงล่าสุดเพลงโลกที่มีเธอพี่บอยตรัยเป็นคนเขียนเนื้อให้วันนี้ก็เลยเชิญโรแมนติกไอดอลอีกคนหนึ่งขึ้นมานะครับ
จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ ตามสคริปต์เนี่ยต้องแซวโตนะฮะ ก็ เริ่มแซวเลยแล้วกันนะ ก็ไม่ได้เจอกันนาน
ครับ
ช่วงนี้น่าดูไบรท์ๆนะ กินน้ำ
กินน้ำแล้ว
คือ ขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าเพลงที่เพิ่งร้องที่โตเพิ่งร้องจบไปนะฮะ
ครับ
โตก็บอกว่าผมเป็นคนเขียนนะครับแต่จริงๆแล้ว คอนเซ็ปต์นี่คือของโตเลยครับ โอเคไหม
แต่ เสร็จแล้วครับ
แซวเสร็จแล้ว
ป่ะเพลงต่อไป
ไอ้แซวเองเขินเองนะ ก็ขอให้
พี่อยากพูดมาขอให้พี่
คอนเสิร์ตมันกรุ่นไปด้วยความรักขนาดนี้นะฮะใช่ไหมฮะ ดูเสื้อสิ เดี๋ยวจะไปต่อไม่ถูกนะฮะ
ใช่ครับเรามีเพลงรักมาเยอะแล้วครับเราต้องเบรกด้วยเพลงเหงาเหงาเศร้าๆสไตล์พี่บอยบ้าง
เพลง ซึ้งๆดีกว่านะครับ แล้วจะหุบยิ้มได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะตกลงใครแซวใครพี่แล้วพี่เขินทำไม
มาร้องเพลงนี้กันดีกว่านะครับปรับโหมดให้ ซึ้งขึ้นนิดหนึ่งวันนี้เป็นเกียรติมากน้องโตจะ บรรเลงครับ
ทำไมพี่พูดเหมือนเป็นแขกผู้ใหญ่จังเลย
อะไรผู้ใหญ่นี่ใส่เสื้อหนังนี่มาปรับอายุเข้ามา
อ๋อ
เท่าโตแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเศร้าไม่ลงแล้วครับ
ครับ ใช่ใช่เอาให้เวลาทำอารมณ์นิดนึงนะ เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงของพี่บอยตรัยที่ผมชอบมากนะครับและคิดว่าน่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับ